ครับนี่เดี๋ยวผมจะมาทำไวรัส PHP นะฮะ ให้ติดเชื้อของเรานะฮะ โดยที่ว่าผมจะใช้ Windows เนี่ยผมลงไอ้ XAMPP ไว้นะฮะ ก็ผมลง XAMPP ไว้แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะฮะ โอเคเรามาเริ่มเขียนกันนะฮะ เขียนไวรัสก็ ตอนแรกก็ MSS นะฮะ payload นะฮะ PHP นะครับ slash นะฮะ peter pre นะฮะ pr peter slash นะฮะ reverse underscore tcp นะครับ เคาะนะฮะ lhost นะฮะ แล้วก็ เท่ากับนะฮะ กับ IP เครื่องเรานะฮะ 192.168 จริงๆอันนี้ผมไม่บอกแล้วกันว่าทำยังไงให้มันออนไลน์ นะฮะ .12.249 นะฮะเดี๋ยวดู IP เครื่องตัวเองให้มั่นใจก่อน ตัว IP มันเปลี่ยน 249 นะครับ เป็นวรรคนะฮะก็เหมือนกับ เราก็ใส่ L ก่อนนะฮะ L P O I เอาพอร์ต อะไรดี เท่ากับ 7777 แล้วกัน นะฮะ ก็ชื่อมันเอาชื่ออะไรดี ฟอนต์แล้วกันอ่ะง่ายดี PHP จำพอร์ตให้มันได้นะ ผิดอีกอะผิดตรงไหนเอ่ย MSS S S payload PHP Peter Peter reverse ปิดแล้วมั้ง ทีนี้เราก็จะได้ก่อน มานะฮะ
รักเธอต่อไป
อันนี้เราก็ได้กรมาละ
ได้ไหมว่าจากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีกฉันก็ไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะสุขจะทุกข์จะผิดหวังอีกแค่ไหน
ปี้ไว้
แต่ว่าคำพูดคำนี้จะเก็บไว้ก็คงจะเสียใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไรไม่รู้จะจบลงอย่างไร แค่เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอ
ไม่แก้
แค่ว่าฉันรักเธอ เมื่อรับฟังเธอคงจะเข้าใจ
ก็
ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปขอเธออย่าห้ามกันได้ไหมว่าจากนี้
เนี่ยฮะมันจะอย่างเงี้ย
ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อี
เนี่ยเขาจะรู้ address เราหมดเลย ถ้าสมมติว่า
ก
ลบไอ้เช้าไปก่อน เรียบร้อยแล้วครับ พอลบออกไปแล้วเรามาดูซิ นี่หายไปละ ปี้ M ด็อก สร้างโฟลเดอร์ใหม่ ก่อน นะฮะ โอเคอันนี้ก็ NFS โซ หรือว่า Armitage เลยก็ได้ แต่มันถนัดตัวนี้ <laughs> นี่ฮะก็จะเป็นไฟล์เนี่ย ถ้าใครอยากได้ไอ้ตัวนี้ไปก็เดี๋ยวผมส่งให้แล้วกัน นะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวผมก๊อปวางเลย ขี้เกียจละ เดี๋ยวเรื่องเบส64นี้เดี๋ยวผมบอกวิธี encode ให้ฮะเดี๋ยวตอนเย็น ไม่เป็นการเสียเวลาก็วางฮะ แต่อันนี้ก็วางไม่ได้นะครับ อันนี้ใส่ IP เครื่องเรานะฮะ249 249เมื่อกี้ผมพอร์ตต้องให้ตรงนะฮะ พอร์ตอะไรเมื่อกี้ ใครจำได้บ้างเอ่ยพอร์ต ใช่ พอร์ต7 4ตัวนะฮะ 1 2 3 4โอเค เครื่องนี่แหละเทสยังไม่มีเครื่องลอง แฮง ยังไม่มาแป๊บหนึ่ง ทำต่อ ผมลืมอะไรไปอย่างแล้วนะ ว่าละไม่ได้สตาร์ทไม่ได้เอาสตาร์ท Apache มันเลยไม่ได้ ผมต้องสตาร์ทพวก Apache ก่อน XAMPP ชาติหนึ่งก็ไม่ได้ครับไม่ได้สตาร์ท Apache นี่มาละ อย่าง สมมติว่าไฟล์เนี่ยสมมติว่ามีไฟล์ใช่ไหมฮะ เราไปหาไฟล์มาสักไฟล์ หาไฟล์มาสักไฟล์ หาแบบ เราเขียน PHP มา ครับเสร็จแล้วก็เอามาใส่ ได้ไหม แต่เราต้องเอาไฟล์ซ่อนดีๆ ยังไม่ได้ชิลยังไม่ได้ get อะไรเลยครับ <laughs> เดี๋ยว get id get อะไรพวกนี้จริงๆเราก็ get id ชิลแล้วก็ อัปโหลดไฟล์ขึ้นไปได้เลยไฟล์ไวรัสอีกตัวหนึ่ง นะฮะแล้วก็สั่งรันไฟล์ไวรัสอีกตัวหนึ่งได้เลย ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงปุ๊บสั่งไฟล์ไวรัสอีกตัวนึงไปเพราะว่าไฟล์ไวรัสตัวนี้ มันแค่บอกว่า ให้เราแบบ นะฮะ มันแค่บอกว่าให้เราเป็นตัวสื่อว่าให้เราอ่ะอัพไฟล์ขึ้นไปไฟล์ไวรัสอีกตัวขึ้นไปเราถึงจะจับพวก keylogger ได้อะไรประมาณนี้ครับ นะฮะ แต่ถ้าใครติดไวรัสตัวนี้ก็เสร็จเหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวผมลองเอามือถือผมลองเข้าดูก่อนว่าได้หรือเปล่า ดู IP เครื่องนี้กันนะ243มันต้อง start session ใหม่นะ ลองเข้าก่อน ผม 192.168.12.243 มีพอร์ตอะไรไหม ไม่มีพอร์ต slash korn slash korn.php
คิดเอง ว่าต้องทนไว้
อันนี้มันเสียอย่างให้มือถือไม่ได้ อ่าฮะ มือถือยังไม่ได้ฮะ
ที่มียิ่งหายไป จะโทษดินจะโษน้ำจะโทษเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำแล้วหนีไป ฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ บอกกันสักคำ
เดี๋ยวเขียน APT ฮะ จริงๆมันจะมีแบบ
ว่าเหตุใด
เขียน APT ให้มาเข้าใช้กับเว็บได้เลยอย่างเงี้ยฮะ
มา
เป็น malware ตัวนึง
จากนี้
อ่ะฮะ เดี๋ยวผมค่อยบอกให้ฮะ
เรื่องราวที่มี ก็ให้ลืมมันไป
มันจะมี
อย่าจำว่าเคยมีใคร
ใน Facebook ผมอะฮะ
ว่ามีใคร
มันจะมีอยู่
ที่เคยทำร้าย
อันเนี้ย
คนฉัน
แบบเรียกค่าไถ่อะฮะ ทุเรศมากฮะแบบนี้อะฮะ อันนี้ผมคิดว่าเป็นคนไทยทำนะฮะ อ่าฮะ น่าจะเป็นคนไทยทำนะฮะ เขียนอ่ะฮะ เขียนไวรัสแล้วก็บายพาสลงมาแล้วก็ใช้ ตัวนี้นะฮะ
วันนี
ให้จ่ายทางบิตคอยน์นะฮะ
้
ถ้าถามว่า
ชีวิตที่เราต้องมี
ถ้าทำแบบนี้แล้วมันดียังไง
จากนี้ต้องทำตัวเช่นไร
มันได้ตังค์นะฮะ เราอะฮะ <laughs> เสียตังค์ โอ้โห นี่มันคือแบบมันโหดมาก
น้ำตา
พูดตรงๆว่าไม่น่าทำนะฮะ
ที่ยังริน
คนกันเองนะฮะ
ไหล
คนไทยกันแท้ๆนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยก็
จากความรักที่มีทั้งใจ
มันก็จะมีหลายกลุ่มอะฮะ ที่ทำนะฮะ
ท้าย
ที่ทำแบบนี้
หายไป จะโทษ
น่าจะคอนเน็กเมืองนอก แต่ดูแล้วน่าจะเป็นคนไทยแหละ
โทษน้ำจะโทษเดือน
นะฮะ ทำกันเอง
เรื่องราว
โอเคเดี๋ยวข้างหน้ามาเนี่ยฮะ ไอ้ตรงเนี่ย
มาทำแล้วหนีไป
ไฟล์ฮะ นะฮะเดี๋ยวผมจะ encode มาให้มันเห็นตรงนี้เลยนะฮะ
ถ้าไม่ส่ง
เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนนะฮะ ว่า encode วิธีการ encode ยังไง เอาไฟล์มาแปะยังไง วิธีการไม่ให้เหยื่อรู้ได้ยังไงนะฮะ
ว่าเหตุใด
เดี๋ยวให้ดูไฟล์
ต้องมาทำร้ายกันจากนี้
จำไม่ได้เลยแป๊บนึง
เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร
มีจริงเปล่า
ว่ามีใครที่เคยทำร้าย No จบกันสักที จบกันแค่นี้
J25 ลืมไป
ไม่มีใครมีแต่ฟ้า
J25
ที่มองมา
ไฟล์ index เนี่ยนะ
เห็นน้ำตา จากนี้ไปโปรดจะฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ ก็บอกกันได้ไหม เหตุใดต้องมา
นะฮะ
ทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีก็
ตั้งแต่ table นี้มา ผม encode ให้เป็น base 64นะฮะ
ให้ลืมไป
Encode เป็น base 64 ผมก็เอามาใส่ เขาก็ไม่รู้แล้ว <laughs> มาจากไหนจริงๆผม encode 2รอบอะฮะไม่ให้เขารู้นะฮะ encode 2รอบ ถึงแกะ base 64ได้ก็ยังมี encode อีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเคงั้น Clip นี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว Clip หน้าเดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวตอนประมาณค่ำๆฮะเดี๋ยวทำให้อีก Clip นึงนะฮะ ว่าทำเป็น base 64ยังไงนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ Clip ลืมบอกไป Clip นี้มี3ตอนนะ ไม่ได้มีตอนเดียว อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ใน
วันที่ฉันได้พบเธอ
แฟนเพจด้วยนะครับ
โลกใบนี้มันเริ่มหยุด หมุนไป
นะฮะ
หน้าหนาวจะหนาวสักเท่าไรหน้าร้อนจะร้อนสักแค่
กดไลค์ในแฟนเพจด้วยนะครับ
สนเพราะ
บาง Clip อาจจะใช้คำพูดหนักไปเลย Clip นี้ก็ผมก็ใช้คำพูดประมาณนี้แหละฮะ <laughs> นะฮะต่อไปก็จะพูดดีๆหน่อยครับ ครับสวัสดีครับ
ฉันรู้แต่ว่าใจ ฉันมี